ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือหมกเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกที่เก็บมามื้อนี้ละค่ะ นี่แหละค่ะ จะหมก เนี่ย โอ้ กลิ่นหอมแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จะกินแล้วล่ะค่ะ หิวแล้ว หิวแล้ว จะเอาไปแกะเบิ่งจักหมกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้จะตั้งไฟซะก่อน ไปพี่น้อง เข้าไป จะเอาหมกนี่ล่ะ สีแห้งๆ แน่ ไปหมกไปแกะลองเบิ่ง ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย หอมแท้ ลุ้นนำกันว่าสิแซ่บบ่ค่ะ เอาหมกนี่บ่ หมกนี่ หมกนี่ตั้งก่อน ไปพี่น้อง ตัดสินใจอยู่เลือกหมกก่อนค่ะ เอาหมกน้อยไปเนาะ หมกใหญ่เอาไว้ นี่อ่ะค่ะ อันนี้คือปลาเผาเนาะค่ะเนาะ คันปลาปิ้งบ่เป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ถ้าปลาเผานี่สีดำเลยนะคะ เนี่ย ถ้าปลาเผาสีดำเลยค่ะ อันนี้ก็แจ่ว แจ่วปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง มา มาลุ้นนำกัน มาลุ้น มาลุ้นไว้หมกเห็ดนำกันพี่น้อง เปิดผ้าม่านกั้ง จะเป็นสีสันจั่งใดเนาะมันเนาะ ว้าว หอม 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 หอมมากเลยค่ะ อือหือ เดี๋ยวเทใส่จานแล้วเนาะค่ะเนาะ เทใส่จานเลย ป๊าด ติพี่น้อง สีสันไหม คือเป็นตาแซ่บแท้ หอมไหม หอมเตะดัง ปะดังสิหักพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ค่ะ ป๊าดติ เดี๋ยวเจ้าเบิ่งดู หมกเห็ดพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักสะแงง เอ้ย ใส่ผักสะแยะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ปลาเผาพี่น้อง เฮาก็สิมาแกะปลา ลุ้นว่ามีไข่บ่ค่ะ หลังจากที่แกะอันหมกเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาแกะปลา แกะปลาลุ้นปลานำกัน ว่าสิมีไข่บ่ เขาเจ้าแกะจั่งใดเนาะ มัน หนังลอกออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็สิแกะจั่งซี้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง อ้าย เห็นไข่แล้วค่ะ อ้าว ลุ้น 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 นี่ไข่ ไข่ ไข่ทั้งนั้นเลย คือฮอดลูกสาวข้อยได้บัดนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บคักหลาย พุ้นน่ะ ไข่เต็มท้องหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยว เช็ดมือก่อนค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินปลาค่ะพี่น้อง ปลาไข่ค่ะ ปลาไข่ ปลาไข่ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ไข่ปลา เต็มท้องเลยค่ะ มาเบิ่ง ข้อยสิเอาให้ซุมเจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ ปาดติ ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลา ไข่ปลา พุ้นน่ะ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ นี่กะหมกเห็ดปวก หมกตองพี่น้อง มื้อนี้เมนูเด็ด ซีมก่อนเด้อค่ะ มือจับอันปลาเลยได้เป็นดำๆแน่ ซีมก่อนเด้อค่ะเด้อ ซีมก่อนเด้อว่าแซ่บส่ำใด ซีมเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่ บิดหูบ่ออกพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ กินแบบนี้ล่ะ นี่พริก พริก พริก พริกพร้อม พริก เอ้า พริกตก หิวข้าวพี่น้อง ไข่ปลา ปลาไข่พี่น้อง ลูกสาวเขามากมาก ลูกสาวอยากกินแบบนี้อะ น้องชินอยากกินปลาไข่แบบนี้แหละ แซ่บคักพี่น้อง เมนูมื้อนี้ถูกใจหลาย หมกเห็ดปวก มากินอ่างคุณเจ้า กินเพื่อทุกคนเด้อค่ะเด้อ กินเพื่อทุกคนเลย อื้อหือ หลายปีแล้วพี่น้องไม่ได้กินแบบนี้ ได้กินแต่น้อยๆ พุ้นละค่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดเมนูนี้จักเทื่อ มื้อนั้นเก็บมาก็มาหมกค่ะพี่น้อง หมกหม้อ หัดขี้ดิน ล้างว่าซั่นก็หัดค่ะ อันนี้ข้อยเก็บพยายามบ่ให้มีดิน บ่หัดเลยค่ะ บ่หัดดินเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะครับ ไข่ปลาพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ เพื่อทุกคนค่ะ บ่เห็นน้ำกินเนาะค่ะเนาะกล้องเขาตั้งสูง แซ่บหลายเนื้อปลา บ่ได้ไปหาเลยพี่น้อง ซื้อเอา ปลาซื้อเอา เขามาส่งที่หน้าบ้านเมื่อเช้านะ โลละ80 บาทค่ะ80 บาททั้งหมดเนี่ย จับ มกเห็ดพี่น้องเอ้ย ใส่พริกหล่อบัดนี้เว้ย รวดแล้วค่ะ กินอ่างเลยค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ บ่เห็นน้ำกินเนาะบ่คักปานใด ตั้งให้ไกลๆก่อนเด้อ เนี่ยเห็นน้ำกินเห็นไหมเฮ้ย ว้าคนเราตั้งกล้องไกลโพดบางอย่าง ขอโทษขออภัยพี่น้องเอาใหม่ จัดฉากใหม่ ปลาพี่น้องตัวนี้ก็ไข่เต็มท้องค่ะ จับเบิ้งท้องเขาแข็ง ไข่ลูกโตค่ะ ตัวนี้บ่ไข่ตัวนี้บ่ไข่ ตัวนี้จะเป็นปลาผู้ หรือไม่เขากะ อาจจะไข่แล้วเนาะค่ะเนาะตัวนี้ก็แข็ง นี่แหละพี่น้อง น่ากินข่อยมื้อนี้ ลูกก็บ่เปิดพัดลมให้ข่อยอีกต่างหาก แกะออกบ่เบิดค่ะ หนังปลาปลาเผาเกลือ เพราะว่าปิ้งมันใหม่โพดค่ะก็สิว่า เปิดพัดลมพี่น้องก็ฮ้อนหลาย หอมแซ่บค่ะหอมแซ่บ เขาจะมีรสชาติเฉพาะของเขาเนาะเนาะออกหวานๆหน่อยๆ ปลาตัวนึงกินบ่เบิดหรอกค่ะพี่น้องข่อยค่ะ ถ้ากินกับข้าวกินบ่เบิดค่ะถ้ากินเล่นให้เบิดอยู่ เนื้อปลา เพิ่นฮ้องว่าปลาอิไทเพิ่นว่า ข้าวเบิดแล้วพี่น้อง สามปั้นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ บ่คั่วเด้อค่ะเด้อ ถ้าคั่วกะยังไม่ฉี่ ผู้ใดมักขมกะสุดยอดเลยค่ะ แซ่บอันนี้นะคะ แซ่บหมกเห็ดพี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่ เต็มปากเต็มคำดีขนาดนั้นพี่น้อง ป๊าดติ คำใหญ่ๆ อ้วๆ โอะโอะ พุ่นน่ะ น้องอันบ่มักเลยพี่น้องไข่ กับตับไก่เพิ่นบ่มักกิน ไข่ปลาเพิ่นบ่มักกิน บ่รู้เป็นหยัง ก้างพี่น้องก้าง กินปลาระวังอย่างเดียวคือก้างอะค่ะ ก้างเขาคอยากอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินระวังเด้อค่ะ บ่ได้กินปลาก็ได้ เพราะว่าอันปลาน้ำจืดก้างเขาสิหลายค่ะ ยิ่งเป็นปลาพวกมีเกล็ด ห้างคักค่ะ ก้างหลาย บางครั้งเขาก็มักกินแบบใหม่ๆ นี่นะ ติดหนังเรื่องใหม่ๆ นี่นะ เขาว่ามันแซ่บนะ แต่ว่ามันก็บ่ดีดอก อันกินดำๆ แล้วนะ กลัวเชื้อมะเร็งพุ่นเนาะ ก้างปัก ก้างเขาให้เป็นสามเหลี่ยมแห้ง อันตราย เบิดข้าวสามปั้นใหญ่เลยพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ กินปลาเบิดเครื่องตัว กินปลาบ่มักกินหัว เขาจะว่ามันแซ่บอยู่นำหัวพุ่นนะ หัวสะมันพุ่นนะ หมกเห็ดนี่พี่น้องแซ่บกว่า นี่แหละเมนูที่ข่อยว่ามันแซ่บค่ะ คือหมกเห็ดนี่แหละค่ะ หมกเห็ดอัน เห็ดปวก เห็ดปวกไอ้หน่อยพี่น้อง เพิ่นเลยว่าบ่แซ่บคือคนป่วยนั่นแหละพี่น้อง บ่แซ่บแต่คนป่วยนั่นแหละนะ คนป่วยแซ่บ กินเบิดบักหลายเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มากินหมกเห็ดอ่างพี่น้อง ชวนทุกทุกคนนะคะ กันนะกะ ฝากขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ